สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปุ๊จะพามาทำกล้วยบวชชีนะคะทำง่ายๆสไตล์พี่ปุ๊นะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้กล้วยเนาะพี่ปุ๊ กระต้มแล้วเนาะ กล้วยนี่พี่ปุ๊ต้มแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ากล้วยน่ะ สุกไป เพราะว่ามันหลายได้บอกโอ้จะเฮ็ดแบบใดดีเนาะกล้วยมันสุกพี่ปุ๊ก็เลยเอามาต้มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอให้น้ำฝาดมันออกหรือว่าจังไหนเนาะ พี่ปูก็ต้มก่อนค่ะแล้วพี่ปูก็คั่นกะทิ นี่ค่ะมาค่ะมารับชมไปด้วยกันเลยพี่ปูจะใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ พี่ปูจะใส่2น้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายด้วยนะคะเนาะ น้ำตาลทรายด้วย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย2ทัพพีนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลมัน ละลายก่อน นี่ค่ะ ทำไปเลยนะคะ รอให้น้ำตาลละลายก่อนเราค่อยใส่กล้วย กล้วยบวชชีทำง่ายสไตล์พี่ปุ๊ค่ะ <laughs> ทุกคน มื้อวานว่าจะเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดค่ะจนกล้วยสุกค่ะ พี่ปุ๊ก็เฮ็ดจนว่ากล้วยสุกนั่นแหละที่นี่กินบ่ทันเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดเป็นขนมหวาน คนให้น้ำตาลละลายก่อน เอาค่อยใส่กล้วยลงเนาะ มีหยังก็ใส่อันนั้นเลยค่ะทุกคนเอ้ย นี่ล่ะค่ะ พี่ปูคั่นเอากะทิเพราะว่าเรามีมะพร้าวขูดอยู่แล้วเนาะค่ะ เรามีมะพร้าวขูดอยู่แล้วก็เลยอันนี้ นี่ค่ะ โอ้ เราตั้งเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันน้ำให้จักหน่อยเนาะ พี่ปูไม่ได้ใส่กะทิกล่องนะคะพี่ปูใช้กะทิแบบมะคั่นเอาค่ะทุกคน นี่ค่ะ รอให้น้ำตาลเดือดเอ้ย <laughs> รอให้น้ำตาลมันละลายก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวให้น้ำตาลของเราละลายได้ที่ก่อน เราค่อยใส่กล้วยเพราะว่ากล้วยเฮาจังไหนมันก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ คือปูมเนาะค่ะ พี่ปูก็คือบ่ได้ใส่ไฟแห้งนะคะทุกคน โอ้ ที่พี่ปูคนนี่คือคนให้น้ำตาลมันละลายค่ะ เพราะว่ามันเป็นก้อน ตอนแรกพี่ปูว่าจะใส่เตยหอมค่ะทุกคน บ่ได้ใส่เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ คนอื่นอาจจะทำน่ากินอยู่ดอกค่ะ พี่ปูนี่เฮ็ดอิหยังเบ้อๆบ้าๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทำง่ายๆสไตล์พี่ปูนี่แหละ พี่ปูนี่ นี่ค่ะ กะน้ำตาลกะละลายได้ที่แล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิใส่กล้วยลงไปเนาะ ใส่กล้วยลงไปเลย กล้วยที่อันนี้เนาะ เนี่ย ปึ๊บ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 นะคะ นะ ปล่อยให้มันเดือด เราก็คิดว่าคือจะได้เนาะ เพราะว่ากล้วยนี่เฮาจั่งใดเฮาก็ต้มแล้วลวกแล้วเนาะค่ะ ถ้ามันเดือดได้จักหน่อยพี่ปูก็จะปิดแก๊สเลยเนาะ เพราะว่าจั่งใดมันก็สุกแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ รอให้มันเดือดก่อนจ้า นี่ค่ะทุกคน เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากล้วยสุกแล้วพี่ปูก็ปิดแก๊สเนาะค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เราไปดูตอนตักใส่ มาชิม มากินกล้วยบวชชีนำพี่ปูเลยจ้าทุกคน นี่จ้าทุกคน มาทานด้วยกันกับพี่ปูนะคะ เป็นจะไดเนาะค่ะ หน้าตา <laughs> สุกแล้วนะคะ มันเลยนะคะเนาะ แตกมันเลยนะคะเนาะ คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะค่ะ มาเด้อ เด้อพี่ มากินไอ้กล้วยบวชชีนำพี่ปูค่ะ เอาไว้พบพ้อหน้า พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้พี่ปูก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ